ดีค่ะวันนี้เราจะพามาชมบ้านสวยๆนะคะ ที่นิมิตใหม่กันนะคะ หมู่บ้านพฤกษาวิลล์ 62/2 โครงการติดถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้าสีชมพู หลังนี้มีเนื้อที่ 17.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 105 ตารางเมตร ห้องโถงเราทำฝ้าหลุม เราแถมเฟอร์นิเจอร์ ชั้นวางทีวีเราทำเป็นซุ้มโค้งให้นะคะ พร้อมกับชั้นวางทีวีที่เราแถมให้ยังไม่หมดนะคะ เรายังแถมโต๊ะทานข้าวสี่ที่นั่ง พร้อมทำเคาน์เตอร์บาร์ให้เรียบร้อยค่ะ เราต่อเติมครัวนะคะ พร้อมทำเคาน์เตอร์ครัวให้ใหม่ ปูกระเบื้องพื้นแล้วก็ผนังให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เราได้ติดตั้งพัดลมดูดอากาศไว้ให้เรียบร้อยค่ะ หมดห่วงเรื่องกลิ่น สังเกตดูนะคะ ห้องโถงกว้างมากเลยนะคะ เราจัดสัดส่วนไว้ให้เรียบร้อยนะคะ พื้นเราก็ทำให้ใหม่นะคะ โต๊ะทานข้าวเราก็แถมนะคะ ดูเคาน์เตอร์บาร์โอ้โห สวยสุดยอดเลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ เราปูกระเบื้องพื้นให้ใหม่กันลื่นเลยค่ะชั้นสองมี 3 ห้องนอนนะคะกระเบื้องพื้นเราปูให้ใหม่ค่ะ ดูห้องนอนหน้ากันค่ะ ห้องนอนหน้าหน้าต่างเป็นบานเลื่อนมีเนียมนะคะ ผ้าม่านเราแถมให้ทั้งหลัง โอ้โห คุ้มสุดๆ เรามาดูห้องนอนหลังกันบ้างนะคะ ห้องนอนหลังจะมี 2 ห้องนอน หน้าต่างนะคะจะเป็นบานเลื่อนมีเนียมทั้งหมดเลยนะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนหรือว่าห้องพักก็ได้ค่ะ ห้องน้ำเราปูกระเบื้องพื้นให้ใหม่เปลี่ยนอุปกรณ์สุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ใครหาทำเลนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ นัดชมบ้านติดต่อทาง inbox ได้เลยค่ะ